ครบรอบ 48 ปีบ้านและสวน ครบรอบ 10 ปีบ้านและสวนทีวี เราเลยมีโปรเจกต์พิเศษมาเป็นของขวัญให้กับแฟนบ้านและสวนทุกคนครับ ตลอดเดือนกันยายนนี้คุณจะได้พบกับโปรเจกต์ Reunion กับพิธีกรบ้านและสวนที่คุณคิดถึง จะกลับมาพาคุณไปชมไอเดียบ้านต่างๆอีกครั้ง รับรองครับว่าคุณจะมีความสุขกับบ้านและสวนทีวีในเดือนกันยายนนี้แน่นอน สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ ขอมาเยี่ยมชมบ้านหน่อยนะฮะ
ได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่เจ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแก๊ป คุณผู้ชมครับช่วงบ้านสวยวันนี้นะครับ ผมพาทุกคนมาดูคอนโดที่อายุมากกว่า 30 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีการรีโนเวทโดยพี่เจจาก Huippu นะครับ แล้วก็เจ้าของห้องเนี่ยชื่อแก๊ปชื่อเดียวกันกับผมเลยฮะ แล้วก็หล่อกว่าผมด้วยนะเนี่ย <laughs> เราก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่ามันเป็นคอนโดอายุ 30 กว่าปี ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองเฉพาะห้องห้องนี้ กับบรรยากาศโดยรอบโหมันคนละเรื่องกันเลย เดี๋ยวเริ่มจากให้เจ้าของห้องเล่าให้ฟังก่อนนะว่าทำไมถึงเลือกมารีโนเวทคอนโดที่นี่ฮะ
ได้ครับจริงๆเป็นเด็กเมืองเก่าอยู่แล้วครับบ้านอยู่แถวนี้นะครับก็จริงๆอยู่ตึกแถวแต่ว่าอยู่กับครอบครัวพอโตขึ้นแล้วก็อยากมีแบบสเปซส่วนตัวนะครับแล้วก็มีโอกาสได้มาเรียนวาดรูปที่นี่ที่ตึกนี้ครับกับครูปานแล้วรู้สึกชอบ
ครับ อืม ครับ อ๋อ อืม
นะครับก็เลยลองถามเขาดูว่าเอ้ยมันมีคอนโดเก่าอันไหนที่ขายหรือเปล่าเงี้ยครับก็เลยลองมาดูที่นี่ห้องนี้ประมาณ64ตารางเมตรครับมันจะเป็นสำนักงานทนายความมาก่อนก็คือเป็นคอนโดที่แบบเขาทำเป็นออฟฟิศ
ครับ อ๋อ อืม
ครับแล้วก็จะมีความเป็นไม้ๆ
ครับ
มีการกั้นห้องแบบแปลกๆนิดนึงเขากั้นห้องเป็นสามเหลี่ยมเข้ามาแล้วมันจะงงๆหน่อย
อืม
เฉียงเฉียง
อา
ใช่หรือแบบห้องน้ำก็จะใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่เกินไปที่จะอยู่คนเดียวแล้วจะใช้ได้
อืม
พอเดินเข้ามาอย่างตัวตึกเองด้วยอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็
ครับ
feel แบบเก่าวินเทจแล้วเราเปิด
เก่า
อืม
เข้ามาเนี่ยไม้แบบสีเข้มๆพรมสีแดงอะไรเงี้ยมันจะ
อืม ครับ
ใช่ใช่
มีความโทรมแบบ
อืม
ความชื้นที่เกิดขึ้นตามพรมตามอะไรอย่างงี้ด้วยข้อดีของคอนโดเก่าก็คือพวกระบบโครงสร้างเขาก็เป็นเสาคานที่เราสามารถแบบทุบรื้อเปลี่ยน
อ๋อ
space ได้ค่อนข้างง่ายกว่า คุยกันว่าเราตัดสินใจว่าเราจะแบบเปิด expose หมดเพราะว่านี่เขาก็สูงมากแล้วก็เพดานความสูงมันค่อนข้างแบบ
อืม อืม ใช่ใช่ครับอืม
เตี้ยเราก็เลยแบบว่าเอ้ยทำยังไงให้รู้สึกว่าแก๊ปเขาอยู่สบาย
ใช่ก็เลยแบบมีการทุบทำ space ใหม่ทั้งหมดเรียกได้ว่าเหมือนแบบทุบใหม่หมดเลย
อืม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูเราก็จะพอเห็นว่า space ตอนนี้มันก็มีความเป็นแบบ Open Plan นะ
ครับ
โอเคอาจจะมีในบางส่วนที่เราทำชั้นวางเป็น partition บ้างมีการติดม่านบ้างแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยมันมองเห็นถึงกันหมด
แก๊ปอยากมีแบบ Space ที่เป็นของตัวเองจริงๆที่แบบว่าได้เวลาเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้แล้วเขารู้สึกว่าแบบได้เป็นพื้นที่ของเขาได้
อืม
relax ได้แบบผ่อนคลายหรือว่าแบบได้
อืม
recharge อะไรจากการทำงานโจทย์ตอนเราคุยการออกแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราทำเพื่อแบบตัวเขาเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืมครับ
space ก็เลยถูกแบบเปิดออกหมดให้รู้สึกว่าเป็นแบบสตูดิโอทุกอย่างให้รู้สึกว่า
อืม ครับ
connect และ flow หากัน
อืม ตอนนี้ก็ให้แก๊ปแล้วก็เจพามาดูพื้นที่ส่วนแรกนะครับซึ่งเป็นส่วนของ foyer ส่วนนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่เราเห็นเลยว่ามีการใช้สีน้ำเงิน ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะฮะให้เล่าถึงคอนเซปต์การดีไซน์ตรงนี้หน่อยฮะ
เราอยากให้ใช้สีน้ำเงินเป็น accent ของห้องนี้ฮะก็เลยคิดว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบจุดเปลี่ยนผ่านจากภายนอกเข้ามาสู่ในบ้านเราไม่อยากให้แบบโซนที่เราใช้ชีวิตอยู่แบบใช้สีเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับแกว่าเราเอาห้องนี้เป็นสีน้ำเงินไปเลยดีไหมเพราะว่ามันจะได้ดูมีความแฟชั่นความเท่ความเก๋อะไรแบบเป็นตัวเขาอะไรเงี้ยเราก็เลย wrap ไปเลยด้วยแบบพื้นตู้เตอร์อะไรทุกอย่างแบบ
ครับ อืม อืมครับ อืม อืม ครับ อืม
หุ้มด้วยสีนี้ไปให้หมดเลย
แล้วในแง่ฟังก์ชันนะฮะตรงนี้คือเก็บรองเท้าอย่างเดียวป่ะฮะหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
จริงๆฝั่งนี้ฝั่งขวาจะเป็นเก็บรองเท้าครับแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นเก็บพวกแบบไม้กวาดอุปกรณ์ดูดฝุ่นอะไรเงี้ยได้ด้วยมีอาร์คด้วยอันนี้บีพี่เจไปว่าอยากได้
อืม อา <chuckles> อยากได้
กั้น space ไปเลยแล้วก็เห็นตรงนี้เหมือนเป็นแบบว่าจุดสุดท้ายเราก็เลยเพิ่ม
อืม
กระจก full height ไปติดไปที่ประตูไปเลยแบบว่าก่อนออกจากบ้านหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยใส่รองเท้าอะไรก็โอเคดูกระจกทีแล้วก็ออกจากบ้านได้
อืม จริงๆอันนี้ก็ถือว่าดีนะฮะการเปลี่ยนวัสดุพื้นเองก็ช่วยในเรื่องของการรับรู้ทันทีเลยว่าอ่ะเราต้องถอดรองเท้านิดนึงแล้วก็เปลี่ยนเข้ามาด้านในนะครับซึ่งพอพื้นเข้ามาด้านในนี้
ก็เป็นพื้นลามิเนต
แต่ก็ปูเป็นแบบก้างปลา
ลายก้างปลาเลยก็แบบเพิ่มความ
ครับผม
warm ให้เราก็เลือกใช้โทนสีที่ดูแบบอ่อนหน่อยให้ space มันดูกว้างแล้วก็รับกับแสงธรรมชาติที่เราแบบเปิดรับแสงเข้ามา
ครับ พาขยับมาดูมุมนี้ต่อนะครับ
ได้เลยครับอันนี้จะเป็นโซนครัวนะครับ
ครับ เชิญพี่เจนะครับ
เราต้องการแยกโซน living ออกไปแล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นโซนครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากเปลี่ยน
ครับ
material นิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องซึ่งด้วยขนาดของห้องหรืออะไรเราไม่อยากเปลี่ยน
อืม
material เยอะ
ครับ
เราก็เลยเลือกใช้แบบกระเบื้องตัวเดียวกันนี้ไหลจากพื้นแล้วก็ขึ้นมาเป็น top
ขึ้นมาอืม
แล้วก็ขึ้นมาเป็น backsplash ด้วย
อา ครับ
แล้วก็ห้องเนี่ยมันก็จะ connect เข้าไปหาห้องน้ำด้วยคือพื้นเนี่ยมันจะไหลต่อเนื่องกันไปหมดเลย
อ๋อ อืม
รวมไปถึงเคาน์เตอร์ล้างหน้าด้วย
เคาน์เตอร์ อืมครับตรงนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะเป็นกระเบื้องแบบเดียวกันแต่ใช้วิธีการในการเปลี่ยนสเกลมานิดนึงใช่ไหมฮะ
ใช่
อย่างข้างล่างพอเป็นผืนใหญ่พอขึ้นมาด้านบนเนี่ยกับตรงส่วนของ backsplash ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเหมือนทำเป็น
treat ให้มันดูมี texture อะไรที่มันต่างไปหน่อยนึงแล้วก็แบบเพิ่มให้มันดูน่าสนใจขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ใช้ตัวเดิม
อืม ครับ แก๊ปเองทำอาหารเองมากน้อยแค่ไหนฮะ
ทำบ้างครับแต่ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าจริงๆชอบครัวที่มันเป็นโล่งๆเราเดินไปจริงๆทำอะไรได้หลายอย่าง
<chuckles> ครับ อา แก๊ปแล้วก็พี่เจพาเข้ามาในพื้นที่ส่วนของห้องนอนแล้วนะครับ ต้องบอกทุกคนก่อนว่าเมื่อกี้ที่เราเล่าว่ามันเป็น Open Plan นะ ส่วนของห้องนอนก็จะถูกกั้นด้วยผ้าม่านนี้
ครับ
ใช
แค่นั้นเลยใช่ไหมฮะ
่ ใช่
ถ้าเกิดให้เล่าย้อนไปถึง before นิดนึง ตรงนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่ <laughs> ตอนแรกแก๊ปบอกว่าเป็นเหมือนสำนักทนายความใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือเหมือนตรงเนี้ยมันเป็นโต๊ะทนายความอ่ะเหมือนเข้ามาในสำนักงานแล้วก็เปิดประตูแบบเออคนนี้นั่งทำงานอยู่ตรงนี้ตรงเตียงนี้เลยครับ
<laughs> ซึ่งถ้าเราเทียบกันกับการเป็นออฟฟิศแล้วก็มีโต๊ะทำงานอยู่อะเราก็จะเห็นว่ามันเป็นห้องที่กว้างมากนะ
อืม
แต่ว่าเนี้ยพอมาซอยแบบ มีหลากหลายฟังก์ชันมากก็จะเห็นเลยว่ามันสามารถใช้ space ได้แบบคุ้มค่ามาก แล้วก็กลายเป็นห้องที่แบบแบ่งเป็นหลายโซนเลย ตอนที่แบบมาเริ่มก่อสร้างหรือเริ่มดีไซน์ครับ ตรงนี้มีจุดไหนที่ยากไหมฮะในเรื่องของโครงสร้าง หรือเรื่องของการจัดการ space ครับ
ก็มี
จริงๆยากตรงนี้เลย
<laughs> มาเริ่มเลยขวางอยู่ตรงนี้
ต้องให้ดูเทียบสเกลกับแก๊ปถ้าเกิดแก๊ปมายืนตรงนี้นี่แบบความสูงผม180 อะแก๊ปนี่ 185
เนี่ย น่าจะ เกือบ อืม อีกประมาณคืบหนึ่ง
มันนิดเดียวนะ
ครับ
จริงๆก็ใกล้จะชนแอร์นี่แล้ว
ใช่เราก็เลยแบบว่าจะจัดการมันยังไงดีเพราะว่าตรงเนี้ยจริงๆก็จะมีคานอีกด้านหนึ่งอยู่ตรงบริเวณนี้พอดี
ครับ
เราก็เลยเหมือนคุยว่าเราอยากจะ treat ให้รู้สึกว่าเวลานอนเนี่ยไม่ได้เข้าไปอยู่ในคาน
อ๋อ
ก็เลยกรุเรียบลงมา
ครับ อันนี้คือเหมือนทำส่วนของเป็นผนังยื่นมาใช่ไหมฮะเป็นผนังเบา
ใช่ให้ตรงกับแนวคานแล้วก็เราก็จะมีโอกาสที่จะซ่อนพวกงานระบบอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้ด้วย
ครับ
ก็เดินปลั๊กอะไรมาโผล่ข้างหลังตรงนี้ ตรงนี้ก็ดีเพราะว่าห้องเนี่ยเป็นห้องหัวมุมเนาะตรงนี้เราก็จะได้ช่องหน้าต่างตรงนี้พอดีไม่มีหน้าต่างเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแคบอันนี้ก็ดีที่ได้แสงเข้ามาสองด้านตรงนี้ด้วย
ครับ อันนี้จะเป็นมุมแบบมานั่งทำงานตรงนี้ไหมฮะหรือส่วนใหญ่ก็นั่งทำที่โต๊ะกินข้าว
จริงๆจริงๆจะพยายามมานั่งอยู่ครับแต่ว่าบางทีตอนเย็นแดดมันเข้าฝั่งนี้มันจะร้อนหน่อย
อ๋อ
ก็จะมาทำตอนเช้าไงครับ
คือช่องหน้าต่างทุกอย่างพยายามเก็บเอาไว้หมดตอนแรกก็มีคิดว่าเอ๊ะหรือจะทำแบบ walk in เต็มไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ด้วยความที่รู้สึกว่ามันเป็น
ครับ
corner ที่แบบสามารถมานั่งทำงานมาโฟกัสหรือว่าจะแบบมาเป็นแบบ dressing ก็ได้
ครับ
ก็เลยมาอยู่ตรงนี้
ซึ่งตู้เสื้อผ้าก็ มีอยู่มุมนี้แค่นี้เลยนะฮะ
ใช่ครับแต่พยายามยัดเข้าไปให้ <laughs> เท่าที่จะไหว
อยู่แบบมินิมอล
<laughs> อยู่แบบมินิมอล
ตอนนี้ก็ให้แก๊ปแล้วก็พี่เจพามาดูพื้นที่ส่วนของห้องน้ำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะพูดถึงห้องน้ำเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นในส่วนของม่านชัดๆกัน อันนี้ก็คือที่เราบอกนะครับว่ามีการกั้น space ระหว่างส่วนของ common area กับห้องนอน ก็คือจะใช้ม่านปิดกั้นแบบนี้ แต่โดยปกติถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวก็เปิดโล่งป่ะฮะ
ก็เปิดครับเพราะว่าเวลาอยู่จากห้องนั่งเล่นมองเข้ามามันจะแบบค่อนข้างกว้างกว่า
ครับแต่ว่าการปิดก็อาจจะช่วยเรื่องของการกั้นแอร์อย่างนี้ด้วย
กั้นแอร์ใช่
นี่ก็ใช้เป็นผ้าม่านเป็น black out ก็จะช่วยถ้าเกิดแบบอยาก
อ๋อ
ปิดมืดอะไรอย่างเงี้ย
ปิดมืด ทีนี้มาถึงส่วนของห้องน้ำครับ
จริงๆ before มันยังมีเค้าโครงของมันยังมีบ้างเก็บไว้นิดหน่อยแต่ว่าห้องน้ำมันเก่าครับมันแบบมันมืดแล้วมันก็ทึมมาก
อืม ครับ
ก็เลยบอกพี่เจว่าด้วยความที่ไซส์มันเล็กอะครับก็อยากจะให้มันโปร่งอยู่
อืม
พี่เจก็เลยใส่กระจกให้มันเป็นแบบ see through ไปเลย บอกว่าอยู่คนเดียวเปิดเปิดไป
อ๋อ
พยายามแบบว่าเซ็กซี่ได้ไม่
เลย
เซ็กซี่ได้
เป็นไร
ซึ่งมันก็จะเปิดทั้งในส่วนมุมนี้แล้วก็ส่วนที่เราเห็นจากห้องครัวได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ คือตรงเนี้ยก็แบบบางทีจะล้างมือล้างอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันอาจจะแบบ connect กับกระจกได้
อืม
ไม่ได้แบบ private มากเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็โซนนี้ก็ถอยกลับเข้าไปครับ
อืม
อย่างเมื่อกี้อย่างที่บอกก็คือพื้นเนี่ยก็จะไหลต่อเข้ามาตรงนี้
ไหลต่อเข้ามา
สีกระเบื้องหรืออะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบคุมโทนให้มันไปทางเดียวกับไม้
อืม
มันก็จะได้ดูแบบละมุนแล้วก็แบบไม่ทำให้ห้องเนี่ยมันดูไม่แคบ
ครับเป็นกระเบื้องดินเผาใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับกระเบื้องลำปาง
แล้วก็มันก็จะมีแบบรอยแตกๆของมันเล็กน้อยนะฮะ
ใช่ ผนังที่แบบเหลืออยู่ตอนทุบนิดนึง
อาครับ อืม
ก็เลยแบบว่าให้เป็นเหมือนกับ sense of place แบบมีความแบบเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมก็จะเห็นเลยนะครับว่าก็คือตั้งใจทุบแล้วก็เหลือร่องรอยไว้
เหลือร่องรอยเอาไว้ครับ
ครับ ก็ได้เห็นห้องขนาด 64 ตารางเมตรไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่มุมเดิม แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่เมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดถึงคือส่วนของระเบียงนะครับ ให้แก๊ปเล่าให้ฟังนิดนึงว่าปกติได้ออกไปบ่อยไหมฮะ
ออกไปทุกวันเลยครับไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็จริงๆจากห้องเนี่ยวิวจะเป็นแบบเห็นวิวแบบวัดด้วยครับเพราะว่าอยู่ในเมืองเก่าก็จะเห็นวัดด้วย
ฮะ อืม ครับ ก็เห็นเป็นแบบยอดเจดีย์สวยงามเลยนะครับ ซึ่งของเดิมเองเนี่ยก็คือตำแหน่งระเบียงคือเป็นแบบตรงนี้แล้วก็ไซส์เท่านี้เลยไหมครับพี่เจ
ใช่ครับก็จริงๆภายนอกเราไม่สามารถไปแก้ขนาดอะไรได้
อืม ครับ
ก็คีบไว้เหมือนเดิมแต่ว่า ตัว finishing อะไรก็จะเป็นปูนธรรมดา
ครับ อืม
ขาวๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเพิ่มดีไซน์เข้าไป
ครับก็จะเห็นว่าเก๋เลยนะครับมีกระเบื้องบางชิ้นที่ก็ตัดเป็นกลมๆด้วยเป็นครึ่งวงกลมอะไรแบบนี้นะครับก็เกิดเส้นสายที่น่าสนใจนะฮะหลังจากที่แก๊ปได้เข้ามาอยู่ ที่คอนโดแห่งนี้ครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับพื้นที่ตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราเลยนะ
จริงๆอยู่บ้านกลายเป็นว่านิสัยเปลี่ยนนะพี่อยู่บ้านตลอดเวลา
อา
<laughs> อยู่บ้านเยอะมากไม่ออกไปไหนเลยเพราะชอบอยู่บ้านแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะตั้งแต่มาอยู่ประมาณ3ปีอะครับเวลาใครมาเยี่ยมที่บ้านทุกคนก็จะบอกหมดเลยว่าแบบเฮ้ยคอนโดสวยมากคอนโดสวยมากเรื่องขอบคุณพี่เจมากจริงๆ
อืม ครับ อืม
นี่เรื่องจริงคือรู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากที่ทำกับพี่เจแล้วทุกวันนี้ก็รู้สึกแบบ happy กับห้องนี้มากๆครับ
อืม
เรารู้สึกดีใจเวลาเห็นบ้านมัน develop ไปเป็นตัวตนของคนที่อยู่เอง คือเราทำบ้านเราไม่รู้สึกว่าเราจะต้องใส่ความเป็น signature เลยของตัวดีไซเนอร์เท่าไหร่เพราะว่าเราคนที่อยู่จริงๆคนที่ใช้งานจริงๆคือตัว owner อย่างเงี้ยพอทำเสร็จก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะออกมาแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแก๊ปเขาก็จะมีของสะสมหรือว่าอะไรทุกอย่างเราก็ช่วยกันดูคือเฟอร์นิเจอร์หรือของตกแต่งก็มี guideline กันแบบตอนทำ styling บ้างแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วก็คือเป็นตัวเขาเองที่เขาเป็นคนแบบไปหามาแล้วเราก็มาคุยกันเอ้ยพี่เจดีไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ช่วยกันดู
เราเห็นเหมือนกันว่าของสะสมหลายๆชิ้นของแก๊ปเองเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ความเป็นตัวตนมันเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะฮะในห้องห้องนี้ แล้วก็ท่ามกลางความเป็นตัวตนของแก๊ปเองอะแต่ว่าบริบทโดยรอบที่รายล้อมอยู่อะมันก็เป็นย่านเมืองเก่า
ครับ
แล้วเราก็เชื่อว่าจริงๆแก๊ปก็ผสานแบบทั้งเรื่องของความชอบของที่มันอาจจะเป็นสิ่งใหม่นะกับเรื่องของสิ่งเก่าแล้วได้ลงตัวแล้วเรารู้สึกว่ามันมี contrast ที่น่าสนใจ อยู่ในมุมของตัวเองบ้างออกไปสำรวจพื้นที่โดยรอบตรงนี้บ้างนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องที่น่าอยู่มากๆครับแล้วก็ขอบคุณทั้งแก๊ปแล้วก็พี่เจจาก Huippu มากๆนะครับที่ให้บ้านสวนทีวีมาเยี่ยมบ้านวันนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับยินดีครับขอบคุณมากเลยครับ